รีครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระแก้วครับมีการเปิดฤดูกาลเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยามศูนย์ห้าครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าเหลืองอร่ามบานเต็มทุ่งต้อนรับเทศกาลปีใหม่หกห้า ที่ทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยามศูนย์ห้าตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับนางขวัญเรือนเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วก็ไปเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยามศูนย์ห้าตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอัตลักษณ์ของชุมชนครับเพื่อที่จะยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วโดยมีกลุ่มเป้าหมายก็ประกอบไปด้วยนักท่องเที่ยวหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในจังหวัดสระแก้ว ฤดูการเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับก็จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับกิจกรรมมีอะไรบ้างก็จะมี music camping กางเต็นท์ฟังดนตรีท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของขุนเขานะครับด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอาทิอำเภอคลองหาดครับสำนักงานกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกหอการค้าจังหวัดสระแก้วรวมทั้งอบต.คลองไก่เถื่อนครับและชุมชนทับทิมสยามศูนย์ห้าก็ร่วมด้วยช่วยกันจัดพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดยาวปีใหม่นะครับ นางขวัญเรือนเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับก็กล่าวว่าปัจจุบันกระแสการท่องเที่ยวในชุมชนก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เรียนรู้วิถีของชุมชนในพื้นที่ซึ่งหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้าก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกแล้วก็แปรรูปสมุนไพรส่งขายสร้างรายได้ในชุมชนมายาวนานนะครับประกอบกับมีทิวทัศน์เนี่ยเป็นเทือกเขาอ้อมล้อมหมู่บ้านอย่างสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเช่นสวนพุทธานมสดนะครับสวนพระเมตตาซึ่งเป็นแปลงปลูกดอกกุหลาบพันธุ์ต่างประเทศจุดชมวิวนะครับแบบสามร้อยหกสิบองศาหรือว่าจุดชมวิวสองแผ่นดินโค้งมหัศจรรย์และที่สำคัญชุมชนก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
อืมอ่าตรงนี้ผมเคยไปตอนแรกๆเหมือนกันนะฮะ
สวยไหมครับ
สวยครับอืมผมก็เดาไว้ไม่ผิดนะต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวแน่ๆอนาคตนะสวยงามนะครับ
อืม ใช่ครับแล้วก็ ในช่วงของปีใหม่นี้ก็จะมีด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีกิจกรรมแคมปิ้งด้วยกางเต็นท์ได้ด้วยก็ไปเที่ยวกันได้ครับ
ครับ อืม ตรงนั้นอากาศเย็นดีนะครับ
ครับ
ผมชอบดื่มน้ำเก๊กฮวยเหมือนกัน
อ่าครับก็ต้องไปลอง
เพราะจะได้ไม่เก๊กซิง
อ่าครับ